คุโระพยัคฆ์ฟ้า เราเองก็ไม่ได้คุยกันนานมากเลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานอะไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ผมว่าโชว์เด็กลูกสาวมาได้ของซับมา
คือผมว่าไม่ใช่แค่ของซับใช่ไหมครับ promo ด้วยใช่ไหม promo นิตยสารด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มีของซับบล็อกสิบสองแล้วก็ promo
ไม่แต่ว่า Lianorn เนี่ยมันตก tier meta ไปหลาย tier เหลือเกิน ขนาดคลิปล่าสุดอย่างคลิปล่างหน้ากากนี่คือ
ตกจริงหรือเปล่าผมว่ามันกลับมาเก่งใหม่แล้ว
โอ้โหถ้างั้น ผมว่าเราต้องลองกันหน่อยแล้วครับ เอ้าคุณโลนี่คุณอะ standby ใบเริ่มก่อนหลังรอผมเลยเหรือครับเนี่ย
<laughs>
มามาแนวนอนแนวนอนแนวนอน
ได้ได้ได้แน่นอนไปเริ่มหลังมา
โอ้ย
ผมเริ่มก่อน
เสร็จเสร็จผมสิครับเสร็จผมสิครับมา stand up
อ่ะประกาศ
vanguard ครับ อันหิงสาครับ
โอเคเริ่มทันจวดฮะอืมทิ้งออเดอร์อะไรผ่านเลยก็เดี๋ยวได้โทเค็นไป
กดกด skill ก่อนครับกด skill ก่อน รีบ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 นะเรารีบนะโอเคครับ
อืมผ่านแล้วผ่านแล้ว
ใช้ผมครับจั่วการ์ดครับอุ้ยทิ้งทิกมูลครับ ride เป็นนโมกาครับ skill นโมกาครับถุยอหิงสาครับและหยิบสวายัมภูขึ้นมือครับ อยู่ไหนวะอ๋อ top deck เลย <laughs> อยู่ top deck เลยวะสับกองครับสับกอง จากนั้นครับ skill ตัวเริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ แปดพันตี van ครับ
พันตีแวนกายครับหมื่นห้า
เช็คครับทริกมูลครับ บอร์ดบอร์ด
โอเคผ่านละ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วทำได้แค่นี้
อืมท่านจั่วทิ้งฮิวอะไรอืมสกิลออเดอร์ขึ้นมือ
ครับผม
สิบห้าตีแวน
ไม่ไม่กัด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 หิวแดมครับหิวแดมมามา
โอเคเช็ค
เช็คครับคิพลังครับโอเค จั่วครับ
อืมผ่านเลยฮะ
ทิ้งโล่ครับ ride เป็นนโมกาครับกิวชลีพัตตาครับดีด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 โอ้ยจำชื่อ unit ผิดไม่เป็นไรขอตัวใหม่ครับขายของครับ skill ครับ soul blast หนึ่งครับ เปิด top card เจ็ดใบบนสุดของกองครับเลือกหยิบอาวุธกับการ์ดที่มีความสามารถ dress boost อย่างละใบครับหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop ครับ มา
อืม
ลุ้นก่อนลุ้นก่อนเปิดได้อะไรบ้าง อู้เวียลอดขึ้นมือหอกลง drop แล้วก็สับกองครับ นี่ผมอยากขายของไงผมก็เลยต้องเอาร่างใหม่ขึ้นมือ หมื่น van ครับ
มีใบเข้าเลยครับไม่กัด
บอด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 ตัว search ของ
อืมเช็คพีจี
หมื่น van อีกรอบหนึ่ง
รับหมื่นพอเลยหนึ่งใบ
อ่า ผมขอจบ turn แล้วกันครับให้คุณทั้งสอง dam แบบนี้ผมว่าคุณน่าจะมี
เอ๊ะ เริ่มเสร็จ
potential เยอะอยู่แล้วแหละมามามาเชิญ
อืมสแตนจั่วหรือเปล่าดูแล้วกันทิ้งออเดอร์อะไรอืมสกิลแวนครับเข้าหนึ่งจั่วคอจากมือลงมาหนึ่งใบโห
โอ้โห combo piece ใกล้ติดแล้วสินะมาครับ
โอ้ตายตาย เล่นไม่ได้ต้องไปอย่างนี้นะ สิบแปดตีแวน
โอ้ซัดมาอย่างนี้เหรอเออผม no guard ครับ no guard เลย no guard เลยเดี๋ยวนี้มันต้องใช้ minimum สอง dam
กันเช็ค
โอ้ย
แมงอยู่นี่นี่เอง
front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่นครับโอเค
โอเค อันนี้ตีไม่เข้าผ่านเลยฮะ
โอเคครับ stand and จั่วครับ ทิ้งสวายมพูครับมีเหตุผลที่ต้องทิ้งเดี๋ยวค่อยอธิบายครับ ride ครับเป็นบาฟซาก้าครับ จากนั้นครับการ์ดสามัญยอดฮิตครับหอกเทพครับ ซี บี หนึ่ง ครับโจหนึ่งผมได้โควต้าติดอาวุธเพิ่มอีกหนึ่งใบครับแต่ว่าก่อนอื่นกดเทคบัฟซาก้าก่อน soul charge charge heal ครับ แล้วก็ชุบทริกมูลลงมา skill ทริกมูลหงาย dam ครับอืม คิดก่อนอ๋อเล่นหนีก็ได้ขอตัวนี้ครับกดเทคครับถ้า van ติดชื่อบัฟซาก้าครับผม soul blast หนึ่งผมทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ แม่ผมเลือกทิ้งเป็น เวลลอดแล้วกันไม่ได้ใช้ครับ จากนั้นผมหยิบอาวุธอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือครับถ้าหยิบจาก deck ให้สับกองนะครับผมเลือกหยิบเป็นไอ้นี่ ขวานซิ่งครับจากนั้นสับกองครับ
โอเค
จากนั้นขอใช้โควต้าการติดอาวุธติดให้ขวานซิ่งครับแล้วหลังจากนั้นครับผมขอขายของใหม่ครับ overdress ครับเป็นเวลลอดนั่นเองครับกดเทคเวลลอดครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือกอาวุธสองใบนะครับจาก drop นะครับ ผมเลือกเป็นหอกกับโล่นะครับหนึ่งใบไปติดหนึ่งใบเข้า soul เลือกโล่เข้า soul ครับและเลือกหนึ่งใบไปติดเลือกหอกไปติดครับ หอกโดนตุยเย่ไปครับจากนั้นจั่วหนึ่งครับได้โควต้าติดอาวุธเพิ่มอีกหนึ่งอันแต่ไม่เลือกติดแล้วกันนะครับ ข้อทริกมูนคอสมาดีจากนั้นกดเทคบราฟซาก้าครับถุยสองครับ retire แถวหน้าบวกหนึ่งคลิกจากนั้นครับบราฟซาก้าตีครับชุบชุบ skill เวลลอดครับเมื่อมัน boost ครับ dress boost นะครับ เนื่องจากผมมีอาวุธติดสองใบครับแถวหน้าผม cheer up เพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่ามันจะตีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สองคิแล้วก็ทวัชตาครับคุณต้องกาจากมือขอสองใบครับมา มามา
โอเค อืม โอเวอร์เป็นหกหมื่นสามแต่ว่าต้องการอีกใบอืมอีกใบให้ไปเห็น หกหมื่นแปด
โอเคครับสองได้ ตัวติดอาวุธครับหอกครับขึ้นมาเยอะจริงๆเลยนะครับเนี่ย มาเอาข้างเบาตีก่อน ข้างนี้ตีอยู่ที่ อันนี้มีอาวุธติดสองใบบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ด้วยก็จะตีอยู่ที่ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบสาม ครับตีใส่ vanguard
รับก่อน อืม
ส่วนข้างนี้ตีครับ Dress Boost อ่าบวกเป็นตัว boost สองหมื่นห้าพัน แล้ว skill ตัวนี้ครับเมื่อมันตีนะครับใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่า มันจะ power บวกเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับถ้ามีอาวุธติดสองใบมันจะเป็นโอ้ สี่หมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ห้าหมื่นห้าพัน van
ครั้งนี้รับด้วย ขี้ครับพลังที่แหวน
โอเคครับจบ turn ครับ เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงคุโรคุโรจานนะครับกด skill ขวานครับกันตายนะครับ ซี บี หนึ่ง ครับ บึ้มแล้วเอาโล่ ที่อยู่ใน drop ที่ผมถุยไปเมื่อกี้ครับไปแปะคืนครับแล้วก็จบ turn แค่นี้ครับ
โอเค น้ำเทินจั่วฮะ อืม Persona Ride เยนอน จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืมใช้ skill vanguard หนึ่ง counter blast จั่วการ์ดหนึ่งใบ call unit จากมือหนึ่ง call โรสเลียมแฟรี่ skill ลงมาเลือก retire rear guard หนึ่งใบ
อืม
เราสามารถ call plant token ออกมาได้สองใบ อืม แล้วก็ call สแตนพาร์ทดากอน แล้วก็เรโซแนนซ์ดากอน โอเคโจมตี vanguard เลยฮะ
อุ้ย
สองหมื่นสาม skill activate soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น draw trigger โอเค พลังจะเป็นสองหมื่นสามกับ boost อีก สองหมื่น สี่หมื่นแปดโจมตีที่ vanguard
ผมขอ no guard แล้วกันครับ ผมเชื่อว่า wave หลังมันแรงกว่านี้ครับ no guard เลย
โอเค triple ได้ triple drive first check second check third check โอเค บอร์ดสนิท
เช็คครับอุ้ยตัว search อาวุธครับ บอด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 เหมือนกัน
โอเคตีเสร็จ skill เดนอน stand unit สองใบ แล้วก็ skill ลอสซันพาดากอน ลง stand สามารถจ่าย cost soul blast หนึ่งได้ จั่วการ์ดหนึ่งใบลดหลังห้าพันโอเคต่อไป
ครับ
เชลเซียมแฟรี่ครั้งนี้โจมตีครับ จะเป็นหนึ่งหมื่นแปดพัน boost ได้พลังห้าพัน สองหมื่นสามแล้ว skill โรเซเลียม เลือก unit แถวหลังหนึ่งใบ สามารถนำพลังของ unit ตัวนั้นมาบวกให้ตัวเองได้ เลือกเป็นลอสแทนพาดากอน บวกพลังให้เราสองหมื่นสี่หมื่นสามโจมตี vanguard
โอ้โห โคตรแรง ปล่อยครับ ปล่อยปล่อย พี จี ครับ มา
โอเค เกมนี้ ใช้เรโซเนดากอนโจมตีต่อสี่หมื่นแปด
สี่หนึ่งแปด โอ้โห แรงใช้ได้นะเนี่ย <laughs> แรงอยู่นะเนี่ย ปล่อยปล่อยปล่อยทิกมูลครับ ทิกมูล
โอเคโจมตีเสร็จจ่ายหนึ่ง counter blast โซแนนเข้า stand โรเซเลียมดากอนเอส stand โรเซเลียมเฟรดี้มาตีอีกรอบจะเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันบวกอีกสองหมื่นสามหมื่นแปด
ไอ้หยา พี จี ครับ พี จี พี จี พี จี ทิ้งหอกครับ มา
โอเค ผ่านเลยฮะ
โอเคครับ stand and จั่วครับ อือโคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆนะครับคุณโล ผมขอ Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แถวหน้าบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมยังไม่รีบกดเทคครับ ไม่งั้น speed run ไปครับ กดเทคของตัวนี้ก่อนครับ ซี บี หนึ่ง เอาหอกเข้าโซ่ ผมจั่วหนึ่ง และตัวมันเองจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ครับ มาเป็น หมื่นห้า หมื่น หมื่นหนึ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบวกตอนช่วง Battle Phase ทีเดียว ดูบาร์ก่อนบาร์พอไหม พออยู่ พออยู่ กดเทคครับ ซี บี หนึ่ง จั่วหนึ่ง ผมได้โควต้าติดอาวุธเพิ่มอีกหนึ่งอันครับ แต่ว่าผมยังไม่กด text soul charge ตอนนี้ยังไม่อยากรีบชุบ เพราะฉะนั้นผมขอกดเทคสมาธิก่อนครับบลึมตัวเอง แล้วก็เอาขวานซิ่งมาแปะอีกรอบนึงครับ H จากนั้นกดเทคบาซาก้าครับ soul charge โอ้ชาร์จฮิว <laughs> ชุบสมาธิกลับมาอีกรอบครับ จากนั้นกดเช็คบราฟซาก้าเลยครับ soul blast สอง retire แถวหน้าครับ
โอเค
van บวกเพิ่มอีกหนึ่ง cri มา มือคุณมีกี่ใบครับคุณโล
มือผมมีเก้าใบฮะ
โอเคผมว่าน่าจะมี potential ในการปิดคุณได้อยู่งั้นตีเลยครับเป็นห้าสิบเอ็ด สอง cri การ์ดจากมือขอสองใบครับ
โอเคการ์ดจากมือขอสองใบแต่ผมการ์ดด้วย Elementaria Sanctitude
โอ้โหคุณดองไว้เลยนะ
การ์ดหนึ่งใบ
คุณดองไว้คุณดอง
การ์ดได้แบบไว้ condition
โอเคครับมา twin drive ครับ cri ครับแม่
โอ้
dam คุณโอ้ผมเอาให้ข้างแรงดีกว่าให้ข้างแรงดีกว่าให้ข้างแรงให้ข้างแรงให้ข้างแรงไว้เลย
สี่แดม เอ
โอเค second check ครับ front ครับเออมันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้
เดี๋ยวนะบวกหมื่นเดี๋ยวนะบวกหมื่นอุชอุชอุชโอเคเอาข้างสองคีตีก่อนนะครับมันแรงมากครับ skill ตัวนี้ครับเมื่อตีมันจะบวกหมื่นผมปัดให้แล้วก็จะเป็นห้าหมื่นโอ้เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าครับสองคีครับ
โอเค เจ็ดหมื่นห้าโอเคเจ็ดหมื่นห้าการไม่อยู่แล้วเช็ค second check โอเคตาย
โอ้ไม่
การแห่ไม่ขึ้น
มามามา shake hand shake hand shake hand ออนไลน์ครับ shake hand ออนไลน์ครับคุณโลคุง shake hand ออนไลน์สุดยอดครับสุดยอดอ่ะเป็นไงบ้างครับคุณโลสำหรับคลิป battle เรียนอนโอ้โหแต่บอกก่อนนะเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบไม่มี พี จี เนี่ยผมเตรียมตายเข้าเส้นหกแล้วเนี่ย
เสียดายการ์ดดันการ์ดดันแดนต้นเกมผมไม่ขึ้นไม่งั้นอาจจะปิดเกมเร็วกว่านี้หน่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
บัฟซากาได้เวลอดไปก็แรงนะครับ
โอ้โหใช่ใช่บัฟซาก้าได้เวลหลอดไปแรงจริงครับอันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยซึ่งแน่นอนครับว่า deck profile ของทั้งผมและก็คุโระนะครับจะอยู่ที่ description กับ comment นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจัดเลียนอนแบบรีบแห่วิ่งควายครับตีโคตรมหาแรงนะครับโดยพลังของ Rosarium Fairy และก็โปรโมนิตยสารนะครับสำหรับ deck profile ของบัฟซาก้าของผมนะครับที่เคยทำ deck profile ไปแล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะเชิญแก๊งชาว Discord ผมนะครับมาร่วมออกคลิปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เริ่มเบื่อขี้หน้าวินเนอร์กับแมกโนเลียของเขาแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพยายามเชิญมาเข้าที่ทำได้กันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย